สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำนี้กัน ให้ทายว่ามันคือคำว่าอะไรที่เราจะคุยกันในวันนี้ คำอะไรที่3ประโยคนี้มันมีร่วมกันก็คือคำว่าเพื่อนนั่นเอง ใช่ เพื่อนก็คือ friends ใช่ไหม เราจะมาดูกันว่า friends เนี่ยทำหน้าที่อะไรได้บ้าง ถ้ามันอยู่ในประโยคที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ความหมายของมันตาม dictionary แล้วมันคืออะไร จะพาเข้าไปดู definition ของมันคำนิยามของคำว่า friends ใน Cambridge Dictionary นะ โอเค มาเริ่มกันเลย I have very good friends. ฉันมีเพื่อนที่ดีมากๆ My friend lives in Bangkok. เพื่อนของฉันอยู่ที่กรุงเทพ I'm going to meet my friend today. ฉันกำลังจะไปเจอเพื่อนวันนี้ แต่ละประโยคเนี่ยมันจะมีคำว่าเพื่อนก็คือ friends อยู่ด้วยเนาะ ไม่มีใครที่ไม่เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมเพื่อน เพราะว่าบางครั้งเราก็ใช้คำว่า friends แทนคำว่าเพื่อนภาษาไทยเนาะ ทีนี้เรามาดูกันว่า friends เนี่ยมันเข้ามาอยู่ในประโยคแล้วมันจะทำหน้าที่อะไร เรามาดูประโยคแรกกันก่อนเลย อย่างประโยคนี้ I have very good friends. ฉันมีเพื่อนดีมากๆ มันหมายความว่าเพื่อนของฉันน่ะคือนิสัยดีแล้วก็ดีกับฉันมากๆ แล้วก็มีเยอะด้วย ฉันก็คือ I เนาะ have ก็คือมีเป็นคำกริยา very มากๆ good ก็คือดี friends ก็คือเพื่อน แล้วก็การเรียงประโยคจะเป็นอย่างนี้ subject ในที่นี้ก็คือ I เป็นประธาน ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยค verb ก็คือ have verb to have s v แล้วก็ object ก็คือ friends จะอยู่ตรงนี้ I have very good friends คำว่า good ตัวเนี้ยเป็น adjective ที่มาขยาย friends อีกทีหนึ่งในฐานะคำนาม คำนามตรงนี้ทำหน้าที่ objective ในประโยคนี้ ในประโยคนี้ โอเค I have very good friends. Very ก็แปลว่ามากๆเป็น adverb โครงสร้างประโยคจะเป็นแบบนี้ก็คือ subject บวกคำกริยา adverb adjective แล้วก็คำนาม คำ adjective จะอยู่ข้างหน้าคำนามเสมอ แล้วก็ adverb จะอยู่ข้างหน้าคำ adjective เสมอ ส่วน have ตรงนี้เป็นคำกริยาใช่ไหม แต่ว่าคำว่า very เนี่ยเขาไม่ได้มาขยายhave นะ ถึงแม้ว่า adverb จะทำหน้าที่ขยายคำกริยาก็ตาม แต่ว่าในที่นี้ adverb คำว่า very เนี่ยจะเป็นหน้าตัวที่มาขยาย good ที่เป็น adjective ซะมากกว่า นั่นเอง ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะ Friends ทำหน้าที่เป็นคำนามถูกไหม My friend lives in Bangkok. My เป็นคำแสดงการเป็นเจ้าของใช่ไหม แล้วก็เป็น adjective possessive adjective adjective ที่แสดงความเป็นเจ้าของ Friends ก็คือคำนาม ก็อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะจ๊ะเด็กๆว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ อาจจะไม่ใช่แค่เด็กๆที่มาเรียนด้วย คำนามจะถูกขยายด้วย adjective ซึ่ง adjective มันก็จะวางอยู่ข้างหน้าคำนามแบบนี้เสมอ แล้วก็ตามด้วย verb คำกริยา ตรงนี้มันทำหน้าที่เป็น subject ในประโยค verb ก็คือ lives อาศัยอยู่ในเป็น preposition Bangkok เป็นสถานที่ว่าอยู่ที่ไหน My friend lives in Bangkok เพื่อนของฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพนั่นเอง ทำไม lives ถึงจะต้องเติม s มีใครรู้บ้าง ให้คิด 1 2 pause วิดีโอไว้นะ แล้วก็ลองคอมเมนต์ดูว่าทำไม lives ถึงต้องเติม s ในประโยค ทั้งๆที่เราเรียนมาที่เราจำใช่ไหมว่า live แปลว่าอาศัยอยู่ live แปลว่าอาศัยอยู่ มันจะไม่มี s แต่ทำไมในประโยคนี้ถึงจะมี s ในประโยคล่ะ โอเค pause วิดีโอแล้วก็ลองคอมเมนต์ดูนะว่าคำตอบมันคืออะไร โอเค เรียบร้อย ทีนี้จะมาเฉลยว่าทำไม live จะต้องเติม s เพราะว่าคำประธานเนี่ย subject ในประโยคตรงเนี้ยเป็น he she it เป็นคำพหูพจน์ หรือคำเอกพจน์ที่ไม่ใช่ I you we they เป็น he she it ในที่เนี้ย my friend อาจจะเป็น he หรืออาจจะเป็น she อ๋อ she อาจจะเป็น he หรืออาจจะเป็น she ก็ได้ หรือใคร refer ถึงเพื่อน หรือใครกล่าวหาว่าเพื่อนเป็น it มันก็ไม่เหมาะไม่ควรนะจ๊ะ My friend lives in Bangkok หรือ he or she lives in Bangkok มันคือประธานที่เป็นเอกพจน์ใช่ไหม มีคนคนเดียว ดังนั้นคำกริยาในที่นี้ก็คือ lives อาศัยอยู่ จะต้องเติม s แต่ถ้าสมมุติว่า friends มีหลายคนแบบนี้ ประธานตรงนี้ subject ตรงนี้ก็จะกลายเป็นพหูพจน์แหละ ก็คือมีมากกว่า1คน เพราะมันมี s อยู่ที่คำนาม ดังนั้นคำกริยาจะต้องไม่มี s My friends live in Bangkok แบบนี้ โอเค ไหนลองตอบคำถามมาซิว่า ถ้ามันเป็นคำถาม เพื่อนของฉันอยู่ที่กรุงเทพหรือเปล่า เราจะถามว่ายังไง เราจะตั้งคำถามด้วยการใช้ตัวช่วยคำกริยาช่วยไหน มาช่วยตั้งคำถามว่าเพื่อนของฉันอาศัยอยู่กรุงเทพหรือเปล่า ใครรู้คอมเมนต์มานะ ต่อไปประโยคนี้ I am going to meet my friend today. I am going to meet my friend today. ฉันกำลังจะไปเจอเพื่อนวันนี้ หรือวันนี้จะไปเจอเพื่อน ได้ทั้งสองแบบ I am ในที่นี้ก็จะเป็นคำ subject ใช่ไหม เป็นประธานในที่นี้ แล้วก็คำกริยาตรงนี้ก็คือ go to go แปลว่าไป แต่ทำไมมันต้องมีตัว ing ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตรงนี้กันนะ I'm going to meet my friend today. Subject I am เป็น subject going to meet ตรงนี้จะเป็น verb นะ ยาวไหม My friend my friend อันนี้เป็น object today คำบอกเวลา ฉันกำลังจะไปเจอเพื่อนวันนี้ ตรงนี้คำกริยาตรงนี้มันจะมี2กริยาก็คือคำว่า go อันนี้คือกริยาหนึ่ง แล้วก็ to meet กริยาสองแต่ทีเนี้ยประโยคเนี้ยเป็น tense อะไร ใครตอบได้บ้าง ฉันกำลังจะไปเจอเพื่อนวันนี้ ถ้าทุกคนเห็น verb to be is am are verb to be นะ ในที่นี้ก็คือ am ใช่ไหม is am are บวกกับ verb ing โอเค แล้วก็บวกกับ object หรือว่าตัวส่วนเติมเต็ม อันนี้ก็คือ present continuous มันก็คือกริยาหรือว่าการกระทำที่กำลังเกิดขึ้นในขณะขณะนั้น ดังนั้นคำว่า going จะต้องใส่ ing ตามโครงสร้างของ tense นี้ present continuous tense going to meet อันนี้คือ verb แท้ ก็คือไปเจอ verb แท้ ส่วน going ก็เป็น verb เหมือนกันแต่จะเป็น verb ช่วย ฉันกำลังจะไปเจอเพื่อนวันนี้ object ก็คือ my friend เพื่อนของฉัน เหมือนข้างบนเลยคำว่า my ตัวนี้เป็น possessive adjective เขียนอย่างนี้ possessive จะแปลว่าการแสดงความเป็นเจ้าของ ส่วน friends ก็คือคำนาม possessive adj adjective ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลรวมกันเป็น object ของ to meet เจอใคร เจอเพื่อน เพื่อนของฉัน แล้วก็ today ก็แปลว่าวันนี้ ก็คือเป็นคำบอกเวลานั่นเอง โอเค ทีนี้เราไปดูกันว่า friends เนี่ย เพื่อนทาง dictionary ของ Cambridge เขาให้ความหมายว่ายังไง จาก Dictionary ของ Cambridge เขาให้ definition มาแบบนี้ คือทางเว็บไซต์อะเขาไม่ให้อัดวิดีโอใช่ไหมก็เลยก๊อปมาวางในโน้ตแทน เขาบอกว่าคำว่า friend เนี่ย เพื่อนเนี่ย มันเป็นคำนาม แล้วก็เป็น countable noun ตัว C ที่อยู่ข้างในปีกกาเนี่ย เขาบอกมันเป็นคำที่ย่อมาจาก countable ก็คือคำนามที่นับได้ หมายความว่าสามารถเติม s ได้ แล้วก็เขาบอกว่าความหมายของ friends เนี่ย มันก็คือ a person who you know well and who you like a lot but who is usually not a member of your family ก็คือคนที่ a person แปลว่าคนที่ใช่ไหม คนที่คุณ คนที่ a person who ก็แปลว่าคนที่เหมือนกันนะ person ก็คือคน who ก็คือคนที่ เป็นคนคนที่คุณรู้จักอย่างดี a person who you know well and และคนที่คุณชอบมากๆ and who you like a lot but แต่ว่า who is usually not คนที่ไม่ใช่ปกติแล้ว usually แปลปกติแล้ว คนที่ปกติแล้วจะไม่ใช่ member คือสมาชิก member ของครอบครัวของคุณ a person who you know well and who you like a lot but who is usually not a member of your family คนที่คุณรู้จักดี แล้วก็คนที่คุณชอบมากๆ แต่ว่าปกติแล้วจะไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวนั่นแหละ เขาเรียกว่าเพื่อนนั่นเอง ใครเคยรู้สึกกับคนคนหนึ่งแบบนี้บ้างไหม แบบชอบเขามากๆ แบบถูกชะตา รู้จักกันดี แต่ไม่ใช่คนในครอบครัว คนคนนั้นแหละ เราให้คำนิยามเขาว่าเพื่อน โอเค รู้จักกับคำว่า friends กันมากขึ้นหรือยัง เป็นคำนามนะ ดังนั้นมันจะวางไว้ตรงข้างหน้า ข้างหลัง adjective แบบนี้ อันนี้คือตำแหน่งของคำนาม โอเค แล้วไว้วันหลังเราจะมาคุยกันต่อ เรื่องคำศัพท์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย แล้วก็ภาษาจีนด้วย บ๊ายบาย